สวัสดีเย็นวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาให้ดู บ้านในช่วงหน้า ใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะเห็นใบไม้เต็มนะคะ จะเห็นใบไม้ทุกซอก ทุกมุมบ้านนะคะ นี่นะคะใบไม้ Hallo Titlet.
Hi.
Bisschen.
Ja.
<laughs>
Aber es regnet nicht.
Ja, ja. เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนคนที่เช่าบ้านนะคะ วันนี้ก็มีทั้งแดดทั้งลมนะคะ มีทั้งแดดทั้งลม นะคะ ให้ดูบรรยากาศนี่มีลมนะคะ วันนี้อยู่ที่ โอ้ ขึ้นมาแล้ว 18 องศานะคะ ช่วงนี้ 18 องศานะ 18 องศา นี่นะคะ ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้ว นะ ใบไม้ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอากาศจะเย็นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ ยายแก้วจะพาให้ดูต้นพริก ยายแก้วก็จะเปิดให้ออกซิเจน ให้เขาได้ออกซิเจนหน่อยนึงเนาะ นี่ไงคะ ต้นพริกของยายแก้วเอามาไว้ในเล้าเบอร์นะคะ มีแดดยายแก้วก็จะเปิดรับลมให้เขานะคะ อันนี้คือพริกเก็บเข้า ไว้ในบ้านนะคะ ช่วงนี้ข้างนอกเย็นมาก เย็นสงสารต้นพริกนะคะ นี่ ต้นพริกของยายแก้วมาไว้ในห้องนี้ พอมันหนาวอีกหน่อย พอมันติดลบยายแก้วก็จะขนต้นใบกระพรวนมาไว้ข้างในเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ต้นพริก นะคะ วันนี้ได้เวลา รดน้ำให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ได้รดน้ำหลายวัน นะคะ เพื่อนๆ พริกที่เราขนมาไว้ในบ้านนี้ดอกมันจะร่วงนะ มันจะเหลือแต่ลูกที่มันติดมาจากข้างนอกแล้วเนาะนี่ พริกที่มันติดมาจากข้างนอก มันก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ลูกก็จะเริ่มเป็นสีดำแล้วนะคะ เนาะเผ็ดนะคะนี่คือพริกขี้หนูไทยแล้วพริกจินดาไทยนะคะ นี่ก็เริ่มแล้วต้นนี้เริ่มลูกดำแล้วนะคะ เริ่มลูกดำแล้วเริ่มแก่แล้ว ยายแก้วก็จะดูว่าวันนี้สมควรที่จะให้น้ำเขาแล้วนะคะ เพราะว่า มันหน้ามันแห้งๆแล้วเนาะ ก็มีดกทุกต้นนะคะเพื่อนๆค่ะดกทุกต้นค่ะ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆจะๆนะคะ นี่เอาไว้ในบ้านนะคะ เอามาไว้ในบ้านจะรักษายากนะคะ เพราะว่า เพี้ยเอยอะไรเอยนะคะ ส่วนลูกมันก็ดอกที่มันมีดอกมันแล้วมันก็ จะไม่จับลูกนะ มันก็จะร่วงนะ แต่ไว้ในบ้านข้อเสียของมันคือรักษายาก รักษายากคือมีเพี้ยมันจะตามเข้ามา เพราะว่า มันอยู่ในบ้านเพี้ยมันอบอุ่นเนาะ เพี้ยมันก็จะเกิดขึ้นเยอะ เกิดขึ้นตามความอบอุ่นนั่นแหละค่ะ นะ อันนี้ก็ที่นอนป้าป๋าเนาะ ก็มีหลายต้นนะคะ ที่นอน อันนี้ส่วนมาไว้ในบ้านเนาะ ส่วนอยู่ข้างนอกก็มีหลายต้นเหมือนกัน เดี๋ยว เสร็จ จบจากคลิปนี้เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้คืออยู่ในห้องแล้วอบอุ่นนะคะ มีแดดอบอุ่นนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จุ๊บจุ๊บ bye bye นะคะ